สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมา pick a card ในหัวข้อ คุยกันครั้งล่าสุดเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขอให้ท่านตั้งสมาธิแล้วเลือกไพ่กองที่ถูกใจที่สุด ตรงใจที่สุด เพียงหนึ่งกองเท่านั้น กองไหนสะดุดตาที่สุด ไพ่กองไหนกำลังเรียกหา สัมผัสพลังงานจากกองไหนได้ ใช้ความรู้สึกแรกที่มองไปที่กองไพ่ จงเชื่อในความรู้สึกนั้นและเลือกกองนั้นนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า เจ้าป่าเจ้าเขา ที่ปกปักรักษา คุ้มครองท่านที่เข้ามาชมอยู่ในขณะนี้ ช่วยเปิดทิศเปิดทางเปิดดวงชะตา เปิดคำทำนายให้กับการทำนายในครั้งนี้ด้วยนะคะ การ pick a card เป็นการทำนายในภาพรวมเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงใครเลยก็ได้ เล่นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น สิ่งใดที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์ก็นำไป ปรับใช้ สิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ให้ทิ้งไว้ ไม่ต้องใส่ใจเพราะเป็นแค่เพียงคำทำนายเท่านั้น พอเลือกได้แล้วเรามาฟังเฉลยในแต่ละกองกันได้เลยค่ะ กองที่หนึ่งคุยกันครั้งล่าสุดเขารู้สึกยังไงกับคุณ ครั้งล่าสุดที่คุยกันมันเป็นเรื่องของจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ ในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ ไม่ว่าจะพูดคุยกันยังไง อธิบายยังไงก็ไม่ยอมฟัง ต่างคนต่างอยากเอาชนะ ไม่ยอมอีกฝ่าย ไม่ว่าจะยกเหตุผลมาอธิบายยังไง ก็ไม่ฟัง ดื้อรั้นทั้งคู่ แม้ตัวเองจะทำผิดยังไงก็ไม่ยอมจะเอาให้ชนะอย่างเดียว เถียงอย่างเดียว แค่ต้องการเอาชนะ ไม่ได้สนใจเลยว่าจะเป็นยังไงต่อ แล้วพออามานึกย้อนหลัง กลับไม่ได้รู้สึกดีเลยที่ทำไปอย่างนั้น เขาคงไม่ยอมคุณเหมือนกัน และคงจะรู้สึกเสียใจ และผิดหวังมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น ยังไงก็ลองไปคุยกันใหม่ ปรับความเข้าใจกันให้ดี ฟังเหตุผลกันแอละกันบ้างไม่งั้นมันก็คุยกัน เคลียร์ปัญหากัน ไม่จบไม่สิ้น กองที่สอง คุยกันครั้งล่าสุดเขารู้สึกยังไงกับคุณ เหมือนคุณกับคนที่คุณคุยด้วยล่าสุด ไม่ได้อยู่ใกล้กัน แม้ตัวจะอยู่ไกลแต่ใจอยู่ข้างๆ เฝ้าคำนึงคิดถึงแต่คุณ มันเป็นการคุยกันจากทางไกล ไม่ได้อยู่ด้วยกันในสถานที่เดียวกัน แถมยังเป็นการแอบคุยกันอีกอย่าคิดนะว่าคนข้างๆเขาไม่รู้ คุณคิดว่ามันเป็นแค่การพูดหยอกล้อกันเล่นๆไม่ได้มีอะไรจริงจัง แค่รู้สึกว่าบางอย่างคุยกันแล้วมันรู้สึกสบายใจ เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ แต่ตัวเขาคิดจริงจังนะ อยู่ในช่วงศึกษาเรียนรู้กันอยู่ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าคิดจะจริงจังกับคนที่คุณแอบคุย ก็ให้จบความสัมพันธ์กับคนในปัจจุบันก่อน เลือกทางใดทางหนึ่ง คนใดคนหนึ่ง เห็นใจคนข้างๆบ้าง จะเอาแต่ใจตัวเอง อย่ามีความโลภที่จะครอบครองทั้งสอง มันเป็นไปไม่ได้ เลือกให้ดี คนคุยอยู่ก็คงมีใจให้คุณด้วยเช่นกัน ถึงยอมคุยด้วยทั้งที่รู้ว่ามีคนอื่นอยู่แล้ว แต่เขาก็แอบน้อยใจอยู่ว่า ทำไมเขาต้องเป็นฝ่ายที่ต้องแอบคุยหลบหลบซ่อนซ่อน ทำไมคุณไม่เลือกว่าต้องการอยู่กับใครกันแน่ ฉะนั้นคุณก็ต้องเป็นคนตัดสินใจทางที่จะเดินต่อจากนี้ได้แล้ว มันถึงเวลาแล้ว ก่อนที่มันจะสายเกินไป กองที่สาม คุยกันครั้งล่าสุดเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่าก็ดีนะ เราต่างมีความเป็นส่วนตัว มีพื้นที่ส่วนตัวของตนเอง มีมุมส่วนตัว บางอย่างมันไม่ต้องรับรู้หรือก้าวก่ายกันไปทั้งหมดก็ได้ พูดคุยแต่ละครั้ง ก็มีแอบห่อยอดคำหวานบ้างพอให้รู้สึกซาบซ่าไปทั้งหัวใจ รู้สึกตื่นเต้นกับคำพูดต่างๆนานาที่ได้เอ่ยปากคุยกัน ราวกับตอนที่คบกันใหม่ๆสมัยแรกรุ่น คอยห่วงใยเอาใจใส่กันอยู่ตลอด ให้คำปรึกษาพูดคุยปรับทุกข์กันได้เรื่อยมา เขาอยากให้คุณรับรู้ถึงความรู้สึกของเขา เข้าใจสิ่งที่เขากำลังคิดให้มากขึ้น จึงได้สรรหาคำพูดต่างๆนานา มาออดอ้อนคุณ จงรู้ไว้ว่าเขารักคุณมากนะ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ ให้เสียงด้วย เอ ไอ ทำนายโดยบีทาโร่